Social Hot อัปเดตเรื่องราวฮอตบนโลกโซเชียล กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย
นะกับอดีตผบตรคนที่แล้วอีก โอ้โหศัตรูเยอะ ทนายนิทัศน์เนี่ยนะถ้าจำชื่อผิดขอโทษเขาวิเคราะห์เขาบอกเนี่ยเพราะไปจ้างทนายที่มีศัตรูเยอะ ไปจ้างคุณสิทธามาเพราะฉะนั้น ศัตรูของคุณสิทธาเขาก็เลยมาเล่นงานลุงพลคดีความก็เยอะนะศัตรูคนสำคัญของนายสิทธาคืออะไรนายอัจฉริยะ เพื่อนรักผมเนี่ยประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อ <laughs> แกก็เลยจัด คดีเพิ่มเติมขึ้นไปทุกวันทุกวันนี้ล่าสุดเห็นมีอะไรเนี่ยเห็นบอกมีรถที่พระ คนหนึ่งที่กกอกไปขึ้นรถที่ อัจฉริยะ เขาบอกว่าอะไรไปตรวจสอบทะเบียนแล้วเอ้าไม่มีในในสารสารระบบก็แสดงว่าอะไร อาจจะมีการสวมทะเบียนหรืออาจจะมีการปลอมนี่คดีก็มาอีกแล้วดู นะทนายนิทัศน์เนี่ยถ้าจำชื่อไม่ผิดท่านก็วิเคราะห์ว่าเนี่ยไปจ้าง ทนายสิทธาซึ่งมีศัตรูเยอะเพราะฉะนั้นศัตรูของสิทธาก็เลยมาเล่นลุงพลด้วยลุงพลก็เลยงานเขา ทนายนิทัศน์บอกว่านะก็น่าจะจ้างทนายคนที่เขา ไม่ต้องมีศัตรูเยอะไปจ้างคนศัตรูเยอะมันก็มานะศัตรูของทนายก็กลายเป็นศัตรูของลูกความ และหนำซ้ำไม่หนำซ้ำทนายนิทัศน์เขาวิเคราะห์ดีนะเขาบอกว่าอะไรหมอปลา ตอนก่อนนี้เป็นคนสนิทกับลุงพลตอนที่กลายเป็นศัตรูกัน นะ แล้วก็ปรากฏว่าอะไร หมอปลา ก็มีกรณีพิพาทโดนอัจฉริยะวิพากษ์วิจารณ์ นะด้วยก็เป็นไงพาลุงพลไปหาทนายสิทธา สิทธาซึ่งทะเลาะกับ อัจฉริยะอยู่แล้วก็เป็นไง นะก็ สิทธา ก็เลยไปฟ้องอัจฉริยะ เอ่อนะหมิ่นประมาทนะอัจฉริยะก็ต้องโกรธโดนฟ้องธรรมดา คดีความก็เลยเยอะแยะไปหมด นี่ทนายนิทัศน์ เขาวิเคราะห์ผมว่าเขาวิเคราะห์เก่งนะ นะวิเคราะห์ได้ดีมากเพราะนั้นลุงพลก็ฟังดูนะว่านะลุงพลมีสตังค์สตุ้งสตังค์เนี่ย นะครับก็จ้างทนายแถวๆสกลนครมุกดาหารนะดีกว่าไม่ต้องมาแล้วก็แล้วอย่างที่ทนายนิทัศน์อย่าไปจ้างทนายความที่ศัตรูมันเยอะ ศัตรูบานเลยตั้งแต่ทะเลาะกับอัจฉริยะมานี่มันโอ้โหขนมคดีมาตั้งเริ่มแต่ไม้มาฆ่าไม้มาเคียนพญานาคตัดไม้ฟอกเงินฉ้อโกงประชาชนพาสรรพากรมาถึงบ้านโอ้โหบาน แล้วนี่เดี๋ยวจะมาอีกแล้วแจ้งความเท็จ เอ่ออะไรสวมทะบงทะเบียนบาน คดีเยอะแยะเนี่ยผมถามลุงพลจะไปไหวหรือนะทนายนิทัศน์เนี่ยแกวิเคราะห์ได้ดี นะยังไงทนายนิทัศน์ฟังอยู่ก็ นะคิดว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมเห็นด้วยกับท่านนะท่านพูดดี นะแต่ เอฟ ซี ทนายสิทธาเนี่ยเขาไม่ค่อยพอใจท่านเลยเพราะอะไรมันไม่เข้าหูเขา เขาชอบพูดอะไรที่ยกยอทนายสิทธา นะ แต่ที่ผมทราบมาเนี่ยจะมาอีกหลายคดีทนายสิทธาเนี่ยแล้วผมก็ไม่รู้ว่า ทนายสิทธาเนี่ยต้องเป็นจำเลยที่ศาลก่อนหรือว่า นะหรือว่าหรือว่าลุงพล นะครับ นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหาทนายมาว่าความเราจะไปหาคนที่มันมีคดีความมีศัตรูเยอะ ไปไหนมาไหนพวกจะสอยอย่างเดียวแล้วนี่ล่าสุดก็มีพวกคดีเจ๊สายันเนี่ย นะทางลูกทางครอบครัวเจ๊สายันเนี่ยเขาก็รอที่จะนะเช็คบินทนายสิทธาอยู่ นะครับผมได้ทราบข่าวมาจริงเท็จยังไงก็ไม่รู้ว่าเขารออยู่นะฝ่ายจำเลยก็จะเช็คบินเหมือนกันคดีเจ๊สายัน นะเพราะนั้นสิทธานี่จะหลายคดีนะแล้วก็เสร็จแล้วครูปรีชาก็จะเล่นงานฟ้อง นะคดีที่ไป สิทธาพาหมวดจรูญไปแจ้งความว่าลายปลอมตอนนี้อัยการสั่งไม่ฟ้องแล้ว นะและคดีเรื่องอะไรที่ ครูปรีชาไปสงสัยว่าจะมีการซื้อขายสำนวนกองปราบอะไรอีกโอ้โหจะมากันเยอะ ผมดูแล้วเหนื่อยแทนนะศัตรูแกเยอะมากอ่ะ โอ้โห ผมไม่เคยเห็นมีใครมีศัตรูเยอะเหมือนนายสิทธาเลย ศัตรูแกเยอะ นะครับโอ้โหเหนื่อยอ่ะคนคอยจ้องจะจองกฐินเนี่ยเยอะ <laughs> หน้าตาเศร้าเลยขนาดใช้แอปช่วยนะตะกี้เห็นโพสต์ที่ เฟซบุ๊ก อะขนาดแอปใช้แอปช่วยนะโอ้โหสังเกตสิทธาเนี่ยตกหน้าแกเป็นปุบๆนะ แต่แกเวลาแกแกโพสต์ เฟซบุ๊ก เนี่ยแกจะใช้แอปช่วยขนาดรณรงค์ยังสงสัยนะใช้แอปอะไรหน้าเนียนจังเลย <laughs> ไอ้หัวขวาน นะยังสงสัยเลย ศัตรูแกเยอะมากแล้วก็โอ้โหเยอะ นะครับนะยิ่งอดีตผบตรคนที่แล้วอีกโอ้โหหลายอย่างนะ เยอะ อัจฉริยะโอ้โหอะไรต่ออะไรเยอะ ศัตรูเยอะปรีชาหวยสามสิบล้านเลย นะคดีเจ๊งเจ๊สายันเนี่ยเขาเอาแน่นะ เท่าที่ผมทราบเนี่ยที่เขาได้ข้อมูลมาเนี่ยเขาเอาแน่สิทธาเนี่ย นะ นะครับนะ
Social Hot อัปเดตเรื่องราวฮอตบนโลกโซเชียล กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย